ชาดก 500 ชาติ สวัสดีค่ะ จากการสืบค้นข้อมูลคลิปนี้ผู้เล่า ขอเล่าเพื่อเป็นพุทธบูชา และกรุณากดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้เล่าด้วยนะคะ เสยยชาดก ชาดกว่าด้วย คบคนประเสริฐก็ประเสริฐ ณ แคว้นโกศล ในอดีตกาลเป็นเมืองที่มีความอุดมสมบูรณ์ ชาวบ้านชาวเมืองต่างดำเนินชีวิตอย่างมีความสุข ด้วยการปกครองบ้านเมืองอย่างดีของพระเจ้าโกศล งานบริหารบ้านเมืองของพระเจ้าโกศลนั้น จะดำเนินไปได้ด้วยดีไม่ได้เลย หากขาดอำมาตย์ผู้หนึ่ง ซึ่งเป็นผู้ทำกิจการทั้งปวงถวายพระเจ้าโกศล ปีนี้ราษฎรมีผลผลิตจากเรือกสวนไร่นาเยอะขึ้นดีนี่ พวกเจ้าจงไปสังเกตการณ์ด้วยว่า เราสามารถสนับสนุนส่วนใดให้ราษฎรได้อีก แล้วก็ส่งทหารไปตระเวนตามชายแดนให้ดีด้วยนะ เมื่อเจ้าเมืองอื่นเห็นแคว้นของเราอุดมสมบูรณ์เช่นนี้ ก็อาจอยากจะทำสงครามแย่งชิงเมืองของเราไปได้ ขอรับท่านอำมาตย์ พระเจ้าโกศลเห็นว่าอำมาตย์ผู้นี้มีอุปการะคุณต่อพระองค์มาก จึงพระราชทานยศยิ่งใหญ่แก่เขา ทำให้อำมาตย์คนอื่นๆ เกิดความอิจฉาริษยาขึ้น เราขอมอบตำแหน่งนี้ให้กับท่าน ท่านจงรับไว้เถอะ ขอบพระทัยพะยะค่ะ วันนี้ข้าจะยอมให้แกก่อน วันหลังข้าจะต้องได้ตำแหน่งนี้ของแกแน่ พวกท่านคิดว่าอย่างไร เราจะยอมให้อำมาตย์นั่นได้ดิบได้ดีอยู่คนเดียวเชียวหรือ ไม่มีวันซะหรอก พวกเราจะต้องทำอะไรสักอย่างให้อำมาตย์นั้นตกกระป๋องไปให้ได้ ถ้าพวกท่านคิดเช่นนั้นเราก็มีแผน แผนอะไรท่านว่ามาเลย อำมาตย์อื่นๆอิจฉาริษยา ที่อำมาตย์ผู้นั้นได้ครองตำแหน่งสูง จึงคิดวางแผนใส่ร้าย จนในที่สุดพระเจ้าโกศลก็หลงเชื่อถ้อยคำของอำมาตย์ผู้ริษยานั้น หม่อมฉันได้ยินมากับหูเลยพระเจ้าค่ะ ว่าอำมาตย์ที่พระองค์ทรงเชื่อใจอยู่นั้น ได้คิดทรยศวางแผนกับทหารคนอื่นๆ ก่อกบฏหวังฮุบสมบัติของพระองค์พะยะค่ะ เป็นเช่นนั้นจริงๆเหรอ จริงพระเจ้าค่ะ หม่อมฉันก็ได้ยินมาเหมือนกัน บังอาจมาก เสียแรงที่ข้าอุตส่าห์ไว้ใจ มอบตำแหน่งสูงสุดให้ พระเจ้าโกศลหลงเชื่อถ้อยคำอำมาตย์ชั่ว จึงสั่งให้จองจำอำมาตย์ผู้ทรงศีลนั้น เป็นยังไงล่ะ ได้ตำแหน่งสูงๆ อยู่ในห้องทำงานหรูได้ไม่เท่าไหร่ ก็ต้องมาอยู่ในคุกซะแล้ว เชิญท่านอยู่ในนี้ตามสบายเลยนะ ถือซะว่าพักผ่อน เดี๋ยวพวกข้าจะทำงานแทนท่านเอง พวกเราขอตัวไปทำงานก่อนนะ ตั้งแต่ท่านมาอยู่ในคุก พวกเราต้องเสวยสุขทำงานในตำแหน่งท่านแทน อำมาตย์ผู้โดนใส่ร้าย แม้จะถูกโซ่ตรวนขังอยู่ในเรือนจำ แต่ก็ยังคงรักษาศีล ปฏิบัติธรรม จนบรรลุโสดาปัตติผล นั่งสมาธิอยู่ในเรือนจำอย่างนี้ ทำให้เรามีสมาธิดีแท้ๆ ภายหลังพระเจ้าโกศลทรงทราบความจริงที่อำมาตย์ทรงศีลโดนใส่ร้าย จึงโปรดให้ถอดเครื่องจองจำ และอวยยศให้สูงขึ้นกว่าเดิม ส่วนอำมาตย์ชั่วคนอื่นๆ ก็ถูกจับใส่โซ่ตรวน ขังอยู่ในเรือนจำ เราได้เข้าใจท่านผิดไปแท้ๆ ต้องขอโทษด้วย มิเป็นไรพระเจ้าข้า การนั่งอยู่ในเรือนจำทำให้หม่อมฉันมีสมาธิมากขึ้น เมื่ออำมาตย์ผู้นี้ได้มีโอกาสไปเข้าเฝ้าพระบรมศาสดา พระพุทธองค์จึงตรัสถามถึงการถูกใส่ร้ายจนต้องราชทัณฑ์ แม้หม่อมฉันจะถูกจองจำใส่โซ่ตรวน แต่สิ่งนี้กลับทำให้หม่อมฉันได้รับประโยชน์ คือได้โอกาสปฏิบัติธรรม จนได้เห็นดวงตาแห่งธรรมพะยะค่ะ บัณฑิตในปางก่อน ก็ไม่เคยทำประโยชน์จากสิ่งที่ไม่มีประโยชน์มาแล้วเช่นกัน เมื่อกล่าวเสร็จ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงนำอดีตนิทาน เสยยชาดก มาสาธกโปรดแก่พุทธบริษัทดังนี้ ณ กรุงพาราณสี เมื่อพระเจ้าพรหมทัตได้สิ้นพระชนม์ รัชทายาทจึงรับตำแหน่งขึ้นเป็นกษัตริย์แทน พระเจ้ากังสมหาราชแห่งพาราณสี ทรงปกครองบ้านเมืองโดยทศพิธราชธรรม บำเพ็ญทาน รักษาศีลเป็นนิจ ครั้งหนึ่งอำมาตย์ผู้หนึ่งคิดการร้ายถูกจับได้ พระองค์จึงเรียกมาทรงสอบสวน ท่านได้คิดการร้ายจริงหรือไม่ จริงพระเจ้าข้า หม่อมฉันผิดไปแล้วขอประทานอภัยด้วยพระเจ้าข้า เมื่ออำมาตย์ผู้ก่อการร้ายได้สารภาพความผิดทั้งหมด พระเจ้ากังสมหาราช จึงรับสั่งให้ปลดจากตำแหน่งแล้วปล่อยตัวไป ข้าไม่อยู่แคว้นนี้ก็ได้ มีที่อื่นให้อยู่เยอะแยะไป คอยดูเถอะสักวันข้าจะกลับมาแก้แค้น อำมาตย์ชั่วคนนั้นเมื่อถูกปล่อยตัวไป ก็ไปสวามิภักดิ์อยู่กับพระเจ้าสามนตราชราชา อีกเมืองหนึ่ง หม่อมฉันถูกขับไล่มาพระเจ้าข้า บัดนี้ขอมอบชีวิตหม่อมฉันไว้กับพระเจ้าสามนตราช หากพระองค์ทรงให้ความช่วยเหลือ รับหม่อมฉันไว้ หม่อมฉันมีแผน ที่จะทำให้พระองค์ครองเมืองพาราณสีได้พระเจ้าข้า ถ้าเจ้าทำเช่นนั้นได้ก็ดี ข้าจะยอมรับเจ้าอยู่ในวังก็ได้ อำมาตย์ชั่วยุยงให้พระเจ้าสามนตราชยกทัพมายึดราชสมบัติของกรุงพาราณสี พระเจ้าสามนตราชก็ทรงหลงเชื่อ จึงยกกองทัพมาล้อมกรุงพาราณสีไว้ พระเจ้ากังสมหาราชแห่งกรุงพาราณสีมีจิตใจอ่อนแอ ไม่มีทางที่จะรับมือกับพระองค์ได้หรอกพระเจ้าค่ะ หากพระองค์ส่งทหาร ไปทำศึกสงคราม หม่อมฉันเชื่อว่า พระองค์จะต้องได้รับชัยชนะแน่ๆ เป็นเช่นนั้นดอกหรือ ได้เลยคราวนี้เมืองพาราณสีจะต้องตกเป็นของข้าแน่ๆ หากพวกเจ้าแน่จริง ก็ยกกองทัพออกมาสู้กันสิ หรือว่าไม่กล้า ถ้าไม่อย่างนั้น ก็ต้องยกราชสมบัติมาให้เราแต่โดยดี เกิดเรื่องใหญ่แล้วพระเจ้าข้า อำมาตย์ชั่วได้คบคิดกับพระเจ้าสามนตราช ยกทัพมาล้อมเมืองเราไว้หมดแล้วพระเจ้าข้า พระองค์จะให้หม่อมฉันยกกองทัพไปจับตัวพระเจ้าสามนตราชเลยหรือไม่พระเจ้าค่ะ เมื่อพระเจ้าสามนตราชยกกองทัพมาล้อมเมืองพาราณสีไว้ พระเจ้าพาราณสีผู้ทรงธรรมมิได้รู้สึกกลัวแต่อย่างใด รับสั่งให้ทหารเปิดประตูเมืองคอยท่าไว้ ช้าก่อน ราชสมบัติของเรานี้มิได้มาจากการเบียดเบียน ท่านไปเปิดประตูเมืองคอยท่าไว้เถิด สงครามครั้งนี้มันช่างง่ายดาย เหมือนท่านอำมาตย์พูดไว้จริงๆ ยังไม่ทันเหนื่อยก็ได้สมบัติมาง่ายๆ เมื่อพระเจ้าสามนตราชเข้าเมืองพาราณสีได้ ก็จับพระราชาพาราณสีไปจองจำ พร้อมอำมาตย์ราชบริพารทั้งหลายอีก100 คน พระเจ้ากังสะมหาราช แม้จะถูกจับขังคุก แต่ก็ไม่ได้รู้สึกทุกข์ร้อนแต่อย่างใด พระองค์กลับทำเมตตาภาวนาแก่พระเจ้าสามนตราช ด้วยอำนาจแห่งเมตตาภาวนาของพระองค์ พระเจ้าสามนตราชเกิดเร่าร้อนทั้งกายใจ ราวกับถูกเพลิงในนรกลวกตน ทำไมข้าถึงรู้สึกร้อนอย่างนี้ ยังกับถูกน้ำร้อนลวก พระเจ้าสามนตราชทนทรมานไม่ไหว จึงรับสั่งให้ปุโรหิตเข้าเฝ้า เพื่อถามถึงสาเหตุของความทรมาน ที่พระองค์เป็นเช่นนี้เนื่องจากพระองค์ได้จำขังพระราชาผู้ทรงศีลไว้ในเรือนจำ ด้วยเหตุนี้ความทุกข์จึงเกิดแก่พระองค์พระเจ้าค่ะ ข้าไม่น่าหลงเชื่อคำยุยงของอำมาตย์ชั่วนั่นเลย ทหาร ไปปล่อยตัวพระเจ้ากรุงพาราณสีและอำมาตย์ทหารเดี๋ยวนี้ และจับอำมาตย์ชั่วนั้นขังคุกแทน พระเจ้าข้า พระเจ้าสามนตราชเสด็จไปขอขมา และถวายราชสมบัติคืนแก่พระเจ้ากังสมหาราชแห่งพาราณสีผู้ทรงธรรม เราต้องขออภัยท่านเป็นอย่างยิ่ง ในภายภาคหน้าหากมีข้าศึกมารบกวนพระเจ้าพาราณสีแล้ว เราจะรับเป็นภาระรบให้ ไม่เป็นไรหรอกท่าน ที่ผ่านมาก็ให้ผ่านไป เราไม่คิดโกรธแค้นท่านหรอก พระเจ้าสามนตราชรับสั่งให้ทหารลงอาญาแก่อำมาตย์สอพลอผู้ประทุษร้าย แล้วเสด็จกลับพระนครของพระองค์เอง ทหารจับอำมาตย์ชั่วนี้ไปลงอาญา ปลดตำแหน่งออกให้หมด โดนปลดตำแหน่งอีกแล้วหรือเรา คราวนี้โดนหนักกว่าเดิมแน่ๆเลย พระเจ้ากังสมหาราชแห่งพาราณสี ประทับบนบัลลังก์ภายใต้เศวตฉัตร ณ ท้องพระโรง พร้อมหมู่อำมาตย์ทั้งปวง พร้อมกับตรัสสอนว่า ผู้ใดคบหาบุคคลผู้ประเสริฐ ย่อมเป็นผู้ประเสริฐด้วย เราสมานไมตรีกับพระราชาโจรเพียงคนเดียว ก็ปลดเปลื้องท่านทั้งหลายที่ต้องโทษได้ตั้ง100 คน เมื่อฟังรับสั่งจบแล้ว ทหารและอำมาตย์ต่างเห็นว่าการรักษาศีลและปฏิบัติธรรม ทำกุศลธรรมให้เจริญ ย่อมทำประโยชน์ได้เช่นพระราชา ถูกจองจำแต่กลับเจริญเมตตาแก่ผู้ทำร้าย จนในที่สุดก็สามารถช่วยตนเองทั้งบริวารและบ้านเมืองได้ พระเจ้ากังสมหาราชแห่งกรุงพาราณสี สั่งสอนอำมาตย์ราชบริพารและประชาชน ด้วยการพรรณนาคุณของการถือศีล ประพฤติธรรม แผ่เมตตาภาวนา แล้วก็ทรงสละราชสมบัติ เสด็จเข้าป่าหิมพานต์ บวชเป็นฤาษี ตราบจนสิ้นอายุขัย พระเจ้าสามนตราชได้มาเป็นพระอานนท์ในบัดนี้ พระเจ้ากังสมหาราชแห่งพาราณสีในครั้งนั้นได้มาเป็นพระพุทธเจ้า ในครั้งนี้ผู้เล่าขอขอบคุณแหล่งที่มาของข้อมูลทั้งหลายที่ได้นำมาเล่าสู่กันฟัง และรวมถึงการติดตามชาดก 500 ชาติในคราวต่อไป ขอขอบพระคุณค่ะ